Looks like Burnaby.
Kate's Place ในวันนี้เราจะพามาทำกิจกรรมที่ทุกคนไม่น่าจะเคยได้ยินนะคะ แล้วเป็นหนึ่งกิจกรรมที่มีในโอลิมปิกเกมด้วยนะคะ เป็น Winter Olympic Game นะคะ นั่นคือ Curling วันนี้เรามาทำกิจกรรมกับครอบครัวของมอร์แกนนะคะแต่ตามมากันเลย เรามาทำความรู้จักกีฬา curling กันก่อนเลยนะคะ กีฬานี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่สกอตแลนด์นะคะ ตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ เป็นกีฬาสำหรับประเทศเมืองหนาวนะ เพราะเราต้องเล่นในลานน้ำแข็งนะคะ แล้วก็แต่ละทีมจะมี สี่ คน มี lead นะคะ แล้วก็ทุกคนจะต้องพยายามผลักลูกพักนะคะ เพื่อกีดกันคู่ต่อสู้และทำให้ลูกพักของตัวเองเนี่ยเข้าใกล้ home มากที่สุด จะมีจุดสีแดงๆทุกคนเห็นไหมนั่นแหละเราจะต้องทำให้ใกล้ที่สุดนะคะ เป็นกีฬาที่เน้นใช้ทฤษฎีในการเล่นนะคะ พอมาถึงแล้วนะคะ เราจะต้องตรวจวัคซีนพาสปอร์ตกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ code นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องโชว์พาสปอร์ตให้เขาเห็นด้วยนะคะ ว่าเราได้รับวัคซีนครบทั้งสองเข็มแล้ว ทั้งร้านอาหารและศูนย์กีฬาทุกที่เลยนะคะ
Yes.
Alrighty, great. And what time is your time going? one thirty, and the last name? Sorry? Okay, Kim? Alrighty, and this one of you? Okay, let's get some name tags. And I'll get you some equipment. Your coaches are Bill and Don.
Company thing, yeah.
I never done it before. My first time.
I'm uh, Morgan. <laughs>
What's that?
Uh, Morgan, M O R G A N.
Morgan? Well, I'll tell you, Morgan, you're gonna love it. Okay, there you go. Yeah, Doris will help you with some shoes. And your name?
Kate.
Kate with a K?
Yes, K A T E. My name. Thank you.
Alrighty. So get yourselves organized. You can put yourselves, your clothing on the benches there. And yeah, you'll be going out in three and four, but just gather behind the, the glass and but
Sure.
find some shoes here.
All right. All right. Thank you. On this issue here.
Uh, I'm eleven and a half.
เราจะมีอันนี้นะคะ broom ไม้กวาด เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
Okay, let's go out there.
ก่อนที่จะเล่นกีฬานี้นะคะ ทุกคนจะต้อง stretch body ก่อน เพราะว่ากีฬานี้ค่อนข้างใช้ความยืดหยุ่นสูงนะ เพราะเราจะต้องพยายามไถลลูกพัก แล้วเราจะต้องทำให้เราตัวก้มต่ำที่สุด เดี๋ยวเรามาเรียนรู้จากโค้ชบิลลี่กันเลยค่ะ
Weighs about forty-two pounds. The rock slides.
On it, surface. That's
มันฟังไม่ค่อยได้ยินเนาะ ส่วนไอ้ลูกหินเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่าลูกพัก P U N K นะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสอง pounds หรือประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมเลยนะ มันหนักมาก แต่เวลาเรา curl เนี่ยเห็นไหมทำไมเขาถึงเรียกว่า curling เพราะว่าเราจะผลักลูกพักแล้วลูกพักจะต้องหมุนอะ curl ไปไถลกับน้ำแข็งเพื่อไปจุดโฮมที่มากที่สุด มาเรามาเริ่มกันเลย
ตอนนี้ทุกคนลงสนามแล้วนะคะ เราจะต้องมีอันนี้รองเท้าเพื่อให้มันลื่นไปกับไอไอซ์สเก็ตตรงนี้ เรามีอาจารย์สอนนะคะ สองท่าน ทุกคนมันลื่นมาก แล้วทุกคนจะต้องฝึกให้ตัวเองไถลให้ได้นะคะ นี่ดูเขาดูโค้ชดูโค้ช <laughs> Okay, first round for mom. All right.
That's it.
Oh,
Very good.
perfect.
That's a great start.
Yes, okay.
That's it. Exactly.
Well done.